การให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยในด้านอื่นๆขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบข้อ 18 ครับสำหรับในหลักเกณฑ์สำหรับในเรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว5911 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 เขาได้แจ้งหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่ 16 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ทีนี้เรามาดูแนวทางปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆตามระเบียบข้อ 18 กันนะครับก็คือให้ท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ 1. จะต้องเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจะต้องช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆเพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยาสงเคราะห์และบรรเทาผลกระทบของประชาชนนอกเหนือจากด้านสาธารณภัยหรือด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการป้องกันและระงับโรคติดต่อหรือด้านการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับเช่นกรณีฟ้าผ่าทำให้ประชาชนเสียชีวิตหรือทรัพย์สินเสียหาย กรณีเสียชีวิตจากการจมน้ำเนื่องจากการช่วยเหลือการปฏิบัติงาน หรือช่วยเหลือผู้อื่นกรณีมีเหตุการณ์ใช้อาวุธทำร้ายประชาชนจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยผู้ประสบภัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือการตั้งศูนย์ช่วยเหลือค้นหาประชาชนที่สูญหายหรือกรณีเกิดอัคคีภัยที่ไม่เข้าข่ายภัยพิบัติเป็นต้นนะครับ 2เนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นสามารถพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ตามความจำเป็นเหมาะสมทั้งนี้ไม่เกินอัตราตามหลักเกณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐกำหนดเช่นนำอัตราตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของกระทรวงการคลังเพื่อช่วยเหลือในด้านการดำรงชีพเช่นค่าอาหารในการจัดเลี้ยงวันละไม่เกิน3มื้อมื้อละไม่เกิน50 บาทต่อคน ค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกรณีบาดเจ็บสาหัสที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลติดต่อกันตั้งแต่3วันขึ้นไปให้จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นจำนวน 4,000 บาทเป็นต้น กรณีบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเงินจำนวน 13,300 บาท ค่าจัดการศพผู้เสียชีวิตรายละไม่เกิน 29,700 บาทและในกรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตนั้นเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวให้พิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกไม่เกิน 29,700 บาท ค่าวัสดุซ่อมแซมที่อยู่อาศัยประจำซึ่งผู้ประสบภัยพิบัติเป็นเจ้าของที่ได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน 49,500 บาทเป็นต้นนะครับ นี่คือการให้ความช่วยเหลือในด้านอื่นๆข้อ 18 นะครับ ที่ให้ท้องถิ่นดำเนินการให้การช่วยเหลือนะครับ ซึ่งการช่วยเหลือตรงนี้เนี่ย จะต้องเป็นการช่วยเหลือ ตามความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ เป็นการช่วยเหลือประชาชนในด้านอื่นๆ เพื่อเป็นการฟื้นฟูเยียวยาสงเคราะห์บรรเทาผลกระทบของประชาชน นอกเหนือจากทางด้านสาธารณภัย ด้านการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือด้านการป้องกันระงับโรคติดต่อ หรือการช่วยเหลือเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับ